ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้
ครับ
บ่าวเอสสิพาน้องๆ ไปเก็บเห็ดนะ หรือว่าน้องๆ สิพาบ่าวเอสไปเก็บเห็ดก็บ่ฮู้จักครับ พุ้นน่ะ กะต่าเต็ม มื้อนี้ไปเก็บอยู่ไส บ่าวน้ำ
ดอนแฮดครับ
ดอนแฮดนี่บ่าวน้ำนะครับ นี่น้องหยังเนี่ย แนะนำตัวอยู่
แอมซี่
แอมนะครับ ผมอยากอายนะครับ นี่ครับ สว่างเลยนี่
เสือศรรามครับ
โอ้ ศรราม โอ้ เอานี่เด้ โอ้ นี่ครับ บ่าวโอนะครับพี่น้องครับ สิไปเก็บเห็ดดอนแฮด ดอนแฮดมันอยู่ไสของประเทศไทย
อยู่บ้านหนองเม็กครับ
อยู่บ้านหนองเม็กเนาะครับ
Google Map พ้ออยู่ครับ
ครับ ดอนแฮดนะครับ ไปพี่น้อง โอ้ย มาตัวนี้ก็ได้ อยู่ไสก็นำมา ไป บัดนี้เฮาสิเดินทางกันแล้วครับ
จบเลย
นี่เว้ย
พากูไปแล้วนะ
กูนั่งดีๆ นั่งได้มัน เว้าดังหลาย กำลังเดินทางนะครับ ประมาณ 3 กิโล ฮอดบ่วะ
ฮอด ฮอด
ประมาณนี้เนาะ 3 กิโลนะครับพี่น้อง จากบ้านหนองแหนนะครับ อันนี้จะผ่านบ้านชาติ บ้านลุงโพนะครับ เข้าบ้านหนองเม็กนะครับ ดอนแฮดนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่ครับ
นี่ครับ ส่งโจรครับ
ส่งโจร เอารถยังไป
เอาไปแล้ว
เออ นะครับ พอดีเดี๋ยวน้องไปอีกคนหนึ่งนะครับพี่น้อง เออ นี่ครับ โอ้ เอากระต่าไปไงแท้ เพื่อเอาไปหน่อยนะกระต่า
จะกี่ไรวะเนี่ยไป
ไป โอ้ ครับ ถึงแล้วครับพี่น้องครับ เอา อันนี้มันหมุนมาจากไหนเนี่ย อะไรก็ได้ ครับพี่น้อง เดี๋ยวทีมงาน ว่าโตหลายเถอะวะ เพียทางนี้ โอ้ สุดเหลี่ยมดีเว้ย
ว้าว สุดเซฟตี้
ไปเลย ญี่ปุ่นมาตรวจงานมา
โอ้ กูเอาเกี่ยวออกนี่
แก้วมันตกบ่
เอา ผู้เดียวเกี่ยว เอาผู้เดียว
สิบ่ได้ปาดขวด อ๋อ นี่ก็กำลังเตรียม
เสบียง
หนักแน่ไปทางน้ำครับพี่น้อง
สั่งได้เด้อครับ เดี๋ยวจากโลจากเท่าไหร่
อย่าเพิ่งโง่
กาแฟครับ
เนื้อโดบ เนื้อโดบ
เบิ่ง
เห็นก็เด้อครับ
เว้ย นี่เขาบ่โฆษณาเนาะ เบิ่งลายนี่ครับ นี่กาแฟครับ
เห็นกับเบิ่งแน่
คิวยังวะ
คิวรถ
โอ้ หม้อน้ำรถเดือดครับ
หม้อน้ำบ่ดี เฮ้ย มัน
เตรียมกระต่าแล้วครับ
มีน้ำสองขวดนี่ดิ
โอ้ย ใส่เห็ดอ่ะ เดี๋ยวเบิ่งดู เห็ดอีหยัง
เห็ดหน้าขาวครับ
ได้สองดอกละ ได้อีกดอกหนึ่ง
นี่ครับ
ไป นำไป คือตาดีเหรอวะ ครับ โอ้
เกิดตะเวนแล้วนี่
นี่ปะ นะครับ เห็ดยังอ่ะ เห็ดตายปะ กินได้ปะเนี่ย
เอ้ย
เนี่ย
กินได้
เห็ดยัง
เห็ดยังวะนี่ไหม เห็ดก้อดิ
จักวะ
เน่าแล้ว
เนี่ย
ได้ครึ่งนึง
โอ้ กูอยากให้สูไปเก็บบ้านกูเด้ เห็ดเห็ด ย่างไปเหยียบเห็ด
พ่อว่ายัง
สายแต่งงานมาแล้ววะ เห็ดยัง
เห็ดไข่
อ๋อ นะครับ ดอกไงเลย ดูนะ เอาเก็บ เก็บ เก็บ เอา โอ้ แน่นอนเนาะ คุณพ่อไหม
ยังไม่เห็นแล้ว
ไหน โอ้ นี่ นี่ เห็ดอ่ะ
เห็ดไข่ครับ
โอ้ แน่นอนครับ ไป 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 ครับ ตามติด นี่ครับ อยู่ งาม ปั่นจับล่างมา เอาครับ อีกแล้วครับ โอ้ ดอกนี่งามครับพี่น้อง หายาม ไป โอ้ กำลังงามเลย เอาเก็บเอาไหม
มัน
เอา บ่มีแนวใส่วะ เฮ้ย โอ้ เห็ดไข่หน่อย เอา คือบ่มีแนวใส่
นะครับ เห็ด
แม่นครับ เก็บเห็ดแบบว่าหาแนวมาใส่บ่กัน บ่มีแล้วมันใส่ใบตอง เอา เก็บเอาครับพี่ หอมเห็ดไข่พะนะ คือดังดีแท้วะ
ฮะ ผู้ใด
นี่ เอาพี่ออกดู โอ้ ปวดหัวคุณแม่เห็ด เก็บวะ
ได้วะ
บ่ครับ เขาจะมา
ครับ น้องชายว่า พ้อแล้วครับ ปื๊ดพะนะว่า เหยียบซะละ ใส่เห็ดไข่มันเป็นดอกแนวใด โอ้ ครับพี่น้องครับ พี่ครับ ไปดูเข้าไป คือว่าสาม เดี๋ยวครับ ให้เพื่อนผู้ชมเบิ่งนำแน่ ว้าว ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง ใส่อีกดอกหนึ่ง
บ่แม่น บ่มี
เอ้า คือว่าสามดอก ใส่เบิ่ง ดอกจังซี่เป็นจังซี่บ่เห็ดไข่
ครับ
โอ้ ทั้งต้มทั้งป่นเลย ไป
มันอยู่หลังงางู ใบนี้มันปก
ฮะ แต่ผมดูผลงาน โอ้ พอได้ป่นอยู่เหมือนกัน มันบอกเป็นหมู่ว่ะ สายรายงานมาว่าเจอที่เด็ดแล้วพี่น้องครับ ไปดู เออ ทางตากู ป๊าบ เจอดอกงามพี่น้องครับ
คุณดอกนั่น
ใส่ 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 ไป ไป ย่างไปเก็บ นี่ครับ หาอีกดู พี่ พี่ ต้องพี่หลายเลย มา มา เดี๋ยวไอ้เข้ามา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไป มาพี่ มันสิหลงหมอง ฮะ ไป โอ้ย ดอกซ้ำนี่นั่นน่ะหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวไปเอาดอกนี้
เดี๋ยวเอาดอกนี้
เอาดอกไหน
นี่ดิ
ไหน โอ้ เด็กน้อยเนี่ย พี่ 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 เห็นไหมพี่ เปีย หมองมัน เห็นบ่เปีย นี่ จะเหยียบด้วยนี่ นี่ นี่ดอกหนึ่ง โอ้โห ดอกงามเลยพี่น้องเปีย นี่ เดี๋ยวไปอยู่หม่องอ้ายยืนน่ะ มันสิเหลียวเห็นคักเลย มา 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 เอาดอกนี้ก่อน ใช่ละ เอ้า กูเลี้ยวมาเห็นอยู่แถวนี้วะ
เหลี่ยมขึ้น
บ่แม่นดอกบานเพอเวอร์อยู่เว้ย เออ เธอกว่าแล้วมันสิลงหม่อง ครับพี่น้องครับ เห็นอีกแล้ว เพีย นี่ครับ อ๋อ ดอกนี่ไหม ที่พออีแม่เห็น นี่ครับ เอา
ขอไปใช้
ปาด ฮะ
ไปใช้
โอ้ย หามือตื่นหมด เห็ดหลินจือ ใส่ เฮ้ย เข้าไปเลย นั่งยากว่ะ เออ เข้าไป นั่งยาก คุณนะครับ ดอกตูม เฮาบ่เก็บครับ เฮาสิเก็บแต่ดอกบาน มันยังสะใจ เอา ไป แอม เก็บละ ใส่ พออยู่ใส่ ครับ โอ้ นี่ครับ ดอกบานเพอเวอร์บักใหญ่เลย คุณนะ โอ้ ได้อีกดอกหนึ่ง เอา เดี๋ยวว่าก็
ดอกตูม
โอ้ ดอกตูมงามเลยครับพี่น้อง
โอ้ ดอกนึง เก็บดอกนี้
ไป ไป ไป
นี่ดอกนึง
เออ เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวกลับมาเอา เดี๋ยว ไป โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง ใบไม้บัง โอ้
อยู่แถวนี้เหรอนาย อยู่แถวนี้เหรอ ดอก
ใส่แอมดอกนะ เดี๋ยวเบิ่งน้ำน้องครับพี่น้อง พอแล้วดอกหนึ่ง นี่ไหม นี่ นี่ก่อน เอานี่ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เออ เอานั่นก่อนเถอะ โอ้ นี่ครับ มา นี่ โอ้ เธอเลยอยู่ เท่ากันยังไก่ ใส่ ก็คือตาดีเลย โอ้ ถิ่มพองกันมาเลย สาม หาอีกดูมีปะ มันหลอกตาเฮาตัว ไป ใส่ตา ใส่ตา ละ มายัง ไปครับ เก็บ เก็บมา เก็บมา เอา แล่นมายัง
บ่แม่น บ่แม่นเด้ เฮ้ย บ่หัวมันไหล มันไหลไป มันหนาวเลย แม่นบ่ มันไหลตาของมึง มองที่จอมไปน่ะ เออ
ใช่
บ่ มึงทางหลังข่อยพุ่นละ ข่อยละออกมาไล่ตาสิ
แม่นบ่ ฮะ ตัวกันเด้อ ใส่เห็ดหน้าขาวเป็นจั่งใด เดี๋ยวเบิ่งเห็ดหน้าขาวครับพี่น้อง ไป ครับ มันหน้าขาวเด้ มันคือขาวสุดเห็ดอ่ะ เนี่ย โอ้ งามครับพี่น้อง งามสวย มันมีดอกเดียวป่ะ
ดอกเดียวอะ
บ่เป็นหมู่เป็นฝูงคือเขาว่ะ
มันลงจากตาคน คนอยู่ไหน ที่หลังเขามาจอดรถอยู่หลังผมนะ ยางมันสอดรถ
ใช่
ยางมันสอดถูก เฮ้ย ช่วยสอดแล้วบอกนะ นายสอดไป
สายรายงานมาอีกแล้วครับ อยู่ไส เขาคือเลิกแท้ โอ้ย ตาดีแท้สวย <laughs> ดอกซ้ำหยังนี่เว้ย ตัวนี้ใส่กล้องส่องหาเอา
เอาไงวะ
โอ้ย ห้าวยังนี่
ตาคือขาวอยู่เลย ก็นี่ล่ะ เท่านี้ล่ะ
บ่ กำลังแซ่บเลยเห็นบ่ เขาบ่ได้กินดอกมัน กินขามัน มาขาขาวๆ นะครับ เฮ้ย โงกบ่ เกิดกับต้นไม้บ่ ไปเห็ดละโงกอะ
เห็ดละโงก
เฮ้ย มันสิมาออกอย่างงามนี่ เห็ดละโงก เออ เอาครับ ทางพุ่นเอิ้นอีกแล้วครับ ใส่ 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 โอ้ ย่างไปย่างมาอยู่นี่ เห็นว่าก็ได้ ไปครับพี่น้องครับ มืดๆ นี่ละ เอา ใส่ คือบ่เอิ้นแต่ที่แรกวะ โอ้ย ใส่ดูนี่ เดี๋ยวพอเก็บให้ท่านผู้ชมเบิ่งแน่นี่ เห็ดอีหยังเนี่ย
เห็ดไข่ครับ
เห็ดไข่กำลัง โอ้โห กำลังงามเลย ครับ ป๊าด มีถังมือกู
ฟังคุณบอกไงดิ
ไป เอา ย่างนำบ่าวโอไป บานเธอเลย พูด เอา เอาครับพี่น้องครับ โอ้ย กินนี่ที่เด็ดครับ
เอาอันนี้ก่อน
เอา เออ โอ้ย ของหัว เอานี่ก่อน เดี๋ยวบ่าวเอ็ดมาถ่ายอยู่ฝั่งพี่เด้อ นี่ครับ โอ้ย เห็ดแม่ บอกอีแม่เห็ด พูดอ่ะ ดอกเทียบกับมือเราเห็นบ่นี่ โอ้ ใหญ่เลยครับ อายุประมาณ 1,000 กว่าปี อ่ะ มีอีกบ่ หาเสี่ยวมันดู ญาติพี่น้องมันมีบ่ โอ้ย บุบบับบุบบับคือจังมีเนาะ งกเงือกยังบุ มันจะมาออกอย่างงามนี่ มันกายยามมันแล้วเห็ดละโงกน่ะ มันกายยามมันแล้ว
ยังไม่ได้ตาดิ ครับไหม
ฮะ
ไปของใจไปหาป้านี่
ไปเห็ดละโงกว่ะ
โอ้ ผมเข้าอยู่ไหม ทางออก
เป็นไง
มีเท่านั้นล่ะ มีสามดอก
สายรายงานมาแล้วว่า เอ๊ะ นี่ครับ
ซูมเอา ยังค่อยไง จบเลย
เห็ด กูแล่นมา กูแล่นมาก็มัน โอ้ ตาย ตาย
โอ้ เบิ่งไฟข่อยเนี่ย
อ๋อ เห็ดอันดอกน้อยย้อนไฟ
แม่น
โอ้ย
ไฟแข็งมันใหญ่กว่านี้เห็ด มันใส่แข็งเลย
ไป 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 ไป
ปลาลำเบิดนี่นะ คนย่างจนเปลี่ยนหมดแล้วนะ เอาก็มาวางเอาได้อยู่
ไม่เอา
ปลานี่แหละที่ว่าเขามองเห็นอยู่ว่าไม่แข็งนะ
นี่ นี่ นี่
เฮ้ย
เจอแล้ว เจอแล้ว เห็ดปวก เห็ดปวก
ตั๋วกูอีกแล้ว
ปวกเจาะ นี่เห็ดหน้าขาวอ่ะ
เฮ้ย นี่ครับ เห็ดปวกเจาะ
เอ้ย
ใบแห้งก็บ่ได้
กินซ้ำนี่แหละเห็ดอะ
ไป หาครับหา ใส่น้ำหลายๆ เออ สิไปอยู่ดอกอีพอ มันเมีย เก็บเลย เจอแล้วครับพี่น้องครับ มา มา มาเก็บเอานี่ นี่เด้ หนึ่งเมล็ด จับ
เห็ดหน้าขาว
เอ้า นะ แถวนี้เห็ดหน้าขาวเนาะ อ่ะ จมอีก
แปนอยู่
ไม่ต้องเคลียร์ยากเลยแม่นบ่ ไปครับ เป็นแปลนแบบหกๆ นี่ละ ไปครับพี่น้องครับ หน้าขาวอีกแล้วครับ เพอเวอร์แล้วครับ นี่อ่ะ โอ้ เห็ดไหม โอ้ เห็ดงามอีหลีครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับ แต่คนเก็บผู้ให้ครับ รอแต่คนไทยนะครับพี่น้อง คนเก็บบ่เท่าไหร่เด้ กูเริ่มร้อนแล้ว เห็นขวดน้ำก็ว่ามันเห็ดเด้อ เฮ้ย โอ้โหย ไปไปเก็บเอาก่อน มันสิตื่น ไหน
เห็ดหน้าขาว
เด้อจ้ะ นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ หน้าขาวครับพี่น้องครับ หน้าขาวแผ่ๆ เลยครับ แม่นเหมือนตัวนี้ ไป หนึ่งก็ต้องมีสองครับ สองก็ต้องมีสามครับ ไป ไปครับพี่น้อง เลี้ยงโตเลย ไป เสีย เพอเลยเลยพี่น้อง เบิ่งท่านกับท่านเด้อพี่น้องเด้อ คนเก็บทำไมมันฟ้าวเว้ย
ฟ้าวแล้วลงโคก
ลงแต่อีก เพิ่นทำไมสิให้เฮาหลง เฮามาทำมาหากิน พี่ ดอกหนึ่ง นั่น นี่
ดอกน้อยดอกนิดนะ
โว้ว ไข่ครับ ไข่ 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 ไข่
เอาบ่
โอ้ย น้อยโพด เห็นมันปงเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว
เดี๋ยวผู้อื่นมาเห็น
ไป ลูกหลานเหลนหลอด เห็ดไข่ มาแล้วครับพี่น้องครับ เบิ่งผลงานดู สองพี่น้อง แน่นอนครับ
ไม่มีนะครับ นี่
เช้าเมียกัน
เอาไม้เคลียร์ที่
เคลียร์ยัง ไม่เอา
เจ้าจม
บางเทื่อไม้อาจจะสกปรกกว่ามือก็ได้ครับพี่ครับ โอ้ ผลงาน นี่ครับ มาแล้วครับทีมงาน ให้เบิ่งดู ให้ผู้ใดน่ะ นี่มันทางนี้ เอามันยัง
โอ้ย จอก จอก จอก
ไปไหน โอ้ย นี่ครับ บ่าวนายได้หลาย
คือว่ากูไปทางไหนเนาะ
เหลือบ่าวน้ำครับ ท่านได้มาอยู่นี่
มีกระเป๋ากู
ดูดิ หอมห่วยเลย
โอ้ หอมครับ
ป้ามึง พ่อป้าหนึ่งกูจำไม่ได้วะ
ป้าเดียวได้ปัว หมู่เดียวได้นี่ ได้ทั้งสองสามคนนี่ ไม่อยากจะคุยอ่ะ
หม่องเดียว
โอ้ พากันอยู่แต่หม่องเก่าเว้ย
เดินไปเอาแป๊บเดียว
ตัวพุ่นเด้
หม่องปักหมดเลย
ย่างสอดพุ่นเลยเด้ ฮอดไฮ่นาพุ่นน่ะ
ฮอดนาผมพอดี
เออ ว่าบักอันนั้นมันเป็นจังไดบักอันนั้นก็ได้
เป็นปวกจอยคนน่ะ
หมู่บักใหญ่เลยสองดอก ไปไหนอ่ะ
เอา หนูไม่มียางไปอย่างกระบัง
ไปครับ เมือบ้านแล้วครับ เดี๋ยวไป
โอ้ย เอิ้นไป
เอามายืนถ่ายรูปหน่อยนะ
เอ้ย เอิ้น เอาไปมาเสียเบิดเลย
เอาครับพี่น้องครับ เริ่มเดินทางแล้วครับ กลับบ้านแล้วบัดเนี่ย พุ่นทางพุ่นไปแล้วครับ สอง
ไปทางไหนนี่
ไปทางบ้านเฮาพุ่นละ
ของที่ไปเฮ็ดที่เพิ่งมา
โอ้ย ก็ฝากไว้ก็ได้ดอก เห็ดนั่นน่ะ ว่าลักดอกคือ โอ้ย เนาะ เออ
บ่เคยไปเลยไป
เอาถือไว้มันเนี่ย เห็ดสิปิว
งั้นนะ เออ แม่น มันออกครับ ไปใกล้เลยนะ
ไปแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ยนั่งซาเล้งนะ จวดบึ้มเลยครับ ปั๊บนะครับ เมือบ้านแล้วครับ โอ้ย ไม่ยังนะ โอ้ย
เอาตัวไว้เยอะด้วย นี่ได้หรอเว้ย ได้หรอเว้ย โอ้ บ่ได้
ครับ ฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิเอาลงแล้วครับ เอาคือฝากเมือแท้ลูกพี่ ฮะ อ๋อ สิไปไต่อีกบ่ โอ้ย มึงอย่าว่าท้อ ไปเลยบ่ เอา
นี่เจ้าตาย
ไปแล้วครับ
เอาแก้วกู
เอามันไปกินจิ้มจุ่มน้ำเฮาบ่
เอาไปที่
ฮะ มันไปกินจุ่มปลาน้ำเฮาบ่
บ่ให้มันละ
จุ่มปลากินอยู่
อยากกิน
กินบ่นี่
มันกินก็กินแต่
มันบ่เมาบ่บ่
บ่เมา เมาใส่กูยังบอกกูอยู่ มันบ่เมา มันกึดๆ ดี
เอาบ่เอิ้นมันมากินน้ำบอกปู
เออ โทรบอกมันไปมา
ไปครับ เดี๋ยวเอาเห็ดไปไว้กัน มื้อจังสิแกงสู่พี่สู่น้องกินนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ มาติดตามนะครับ มามื้อนี้มาถ่ายคลิปนำน้องนำนุงนะครับ นี่ครับ
นี่
มีแล้ว อาบน้ำบ่เนี่ย
อาบแล้วเนาะ
อาบน้ำอาบท่าแล้วสิลงไปนอนทงได้มื้อนี้
ไป
นะครับ ครับผม ฝากไว้ก่อนนะครับ โอ้ย เห็นหน้าบ่าวเอกก่อนนะ สวัสดีครับผม นี่ครับ ผมก็เห็นหน้าถ่ายคลิปตะโดนแล้วนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ โอ้ ได้เฮ็ดหลายก็เมื่อยก็เมื่อยนะครับพี่น้อง เอาครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ขออนุญาตไหว้มือเดียวนะครับเด้อ มือหนึ่งถือกล้อง ครับ